สวัสดีผู้หญิงทุกคนที่ยังหายใจอยู่ และยังพยายามประคองใจตัวเองต่อไปในแต่ละวัน คุณกำลังอยู่กับที่พักใจ พอดแคสต์ที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่จะพาคุณเผชิญหน้ากับความจริง เราจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ห่วยๆ หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แต่จะไม่ปล่อยให้คุณอ่อนแอไปตลอดชีวิต เพราะคุณสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่าแค่เศษเสี้ยวของความรัก เราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอแค่คุณกล้าฟังความจริงที่เราจะพูดต่อจากนี้
หลายคนอาจคิดว่าความสุขต้องมาจากการมีคู่ มีครอบครัว หรือมีใครอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่ความจริงแล้ว การอยู่คนเดียวก็สามารถเป็นพื้นที่ของความสุขที่ลึกและอบอุ่นได้ โดยเฉพาะเมื่อเราเริ่มเรียนรู้ที่จะมอบมูลค่าให้ตัวเองในทุกวัน EP นี้อยากชวนคุณผู้หญิงที่กำลังใช้ชีวิตโสด หรืออาจอยู่เพียงลำพังด้วยเหตุผลใดก็ตาม มาลองมองบ้านในมุมใหม่ บ้านไม่ใช่แค่สถานที่พักกาย แต่มันคือที่ที่เราพักใจ การจัดบ้านให้สะอาด อบอุ่น และสอดคล้องกับตัวตน คือการสร้างบรรยากาศที่อบกอดหัวใจของเราเอง ลองคิดดูสิคะ ถ้าเรากลับบ้านแล้วเจอห้องที่รก มืด และเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหนักใจ ใจของเราก็จะยิ่งเหนื่อย แต่ถ้าเรากลับมาเจอบ้านที่สว่าง โล่ง และมีมุมเล็กๆที่เราชอบ เช่น มุมอ่านหนังสือ มุมดื่มกาแฟ หรือแค่แจกันดอกไม้สดหนึ่งช่อ ความสุขเล็กๆนี้แหละ ที่ค่อยๆเติมใจเราให้เต็มได้ แม้ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง
เวลาพูดถึงคำว่าโสด หลายคนมักจะคิดถึงความเหงา คิดถึงการขาดใครสักคนที่จะมานั่งข้างๆ แต่เอาจริงนะ การโสดมันไม่ใช่ความขาดเลย มันคือช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้หันกลับมาหาตัวเอง ได้ถามใจว่า จริงๆ แล้วเราต้องการอะไร ต้องการชีวิตแบบไหน และอยากให้บ้านของเราเป็นที่แบบไหนกันแน่ บ้านเป็นที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่มากที่สุด บ้านไม่ได้เป็นแค่สถานที่ แต่เป็นเหมือนเพื่อนสนิท เป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจเราเลย ถ้าวันหนึ่งคุณกลับมาบ้าน แล้วเจอของกองเต็มไปหมด รกจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ใจคุณก็คงจะรู้สึกหนักตามไปด้วย แต่ถ้ากลับมาแล้วเจอบ้านที่สะอาด โล่ง โปร่ง มีมุมเล็กๆที่คุณชอบ ใจคุณจะรู้สึกเบา รู้สึกว่าฉันกำลังอยู่ในที่ที่โอบกอดฉัน 1. บ้านกับใจ ภาพสะท้อนถึงกันเสมอ จริงๆ แล้วบ้านกับใจมันเชื่อมกันมากกว่าที่เราคิดนะคะ บ้านรก ใจก็วุ่น บ้านโล่ง ใจก็โปร่ง อย่างที่บอกไปตอนแรก เรามักจะคิดว่าอยู่คนเดียวก็ไม่เห็นจำเป็นต้องจัดบ้านสวยๆหรอก แต่การจัดบ้านไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นมาชื่นชม การจัดบ้านคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อที่เวลาหันมองรอบๆ เราจะได้ยิ้ม แล้วบอกกับใจว่า เธอยังมีฉันนะ 2. มุมพิเศษเล็กๆ ที่เป็นของเรา การโสดทำให้เรามีสิทธิ์เต็มที่เลยว่า จะสร้างบ้านในแบบที่ชอบ มุมแบบที่ใช่ ลองหามุมเล็กๆ ที่เป็นมุมโปรดของคุณ อาจจะเป็นเก้าอี้นุ่มๆ ข้างหน้าต่างที่เอาไว้อ่านหนังสือ อาจจะเป็นโต๊ะกาแฟเล็กๆ พร้อมกลิ่นหอมจากถ้วยกาแฟยามเช้า หรือแค่ผ้าห่มผืนโปรดที่วางไว้ตรงโซฟา เพื่อให้เราได้กอดตอนดูหนังเรื่องโปรด สิ่งเล็กๆ แบบนี้แหละ ที่ทำให้เราอยากกลับบ้าน ทำให้บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นที่ที่ทำให้เราอยากใช้ชีวิต 3. รายละเอียดเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจอุ่น ความสุขมันไม่ได้อยู่ไกลเลยนะคะ อยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ที่เรามอบให้ตัวเองนี่แหละ เหนื่อยๆกลับมาบ้าน จุดเทียนหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ เปิดเพลงเบาๆ วางดอกไม้สดไว้ในแจกันสักช่อ หรือเลือกผ้าปูที่นอนที่ทำให้เราอยากทิ้งตัวลงไปนอน ทุกอย่างนี้คือการบอกใจว่า เราเห็นเธอนะ เราอยากให้เธอสบาย อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ เหล่านี้เลยนะ เพราะมันคือการดูแลใจในทุกๆวัน 4. เคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกไป อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการเคลียร์ค่ะ บ้านรกทำให้ใจเรารกเหมือนกัน ถ้าสะสมของที่ไม่ได้ใช้ มันก็เหมือนสะสมภาระในใจ ลองค่อยๆ คัดออกทีละอย่าง เอาของที่ไม่ได้ใช้ไปบริจาค หรือถ้าไม่ใช้จริงๆ ก็ปล่อยออกไป พอเราลดของที่ไม่จำเป็นลง ใจเราก็จะรู้สึกเบาขึ้น โล่งขึ้น มันเป็นเหมือนการฝึกปล่อยวางในชีวิตประจำวันเลยนะ 5. อยู่ลำพัง แต่ไม่โดดเดี่ยว และขอพูดตรงนี้เลยว่า การอยู่ลำพังไม่ได้หมายความว่าเราต้องโดดเดี่ยว เพราะในบ้านเราได้อยู่กับตัวตนที่แท้จริงที่สุดของเรา เราไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องฝืนทำตัวเป็นแบบที่ใครคาดหวัง บ้านคือที่ที่เราได้เป็นเรา100%ลองใช้เวลานี้ทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆ ไม่ว่าจะวาดรูป ทำอาหารใหม่ๆ หรือเขียนบันทึก มันจะทำให้บ้านของคุณเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความเงียบสงบ และความสุขที่สร้างขึ้นด้วยมือคุณเอง สรุปใจ ผู้หญิงโสดหลายคนอาจถูกถามบ่อยๆว่า เมื่อไหร่จะมีแฟน หรือเมื่อไหร่จะสร้างครอบครัว แต่ขอให้คุณจำไว้นะคะว่า บ้านที่คุณจัดเอง บ้านที่เต็มไปด้วยสิ่งที่คุณรักและเลือกเอง มันกำลังบอกคุณทุกวันว่า คุณไม่ขาด คุณสมบูรณ์อยู่แล้ว บ้านคือที่พักใจ และคุณคือคนที่ทำให้มันมีพลัง ถ้าคุณรักบ้าน คุณก็รักใจตัวเองไปพร้อมๆกัน การอยู่คนเดียวเลยไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า แต่เป็นการได้ใช้ชีวิตแบบที่ตรงใจเรามากที่สุด
เวลาเราได้อยู่กับบ้านจริง ๆ เราจะเห็นเลยว่าบ้านไม่ใช่แค่กำแพง ไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์ แต่มันสะท้อนใจเราได้อย่างลึกซึ้ง บ้านที่รก บางครั้งก็สะท้อนความเหนื่อย ความสับสน หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่เรายังไม่จัดการกับตัวเอง แต่บ้านที่สะอาด อบอุ่น มีแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามา หรือมีดอกไม้เล็กๆ ที่เราจัดไว้เอง มันก็บอกเหมือนกันว่าใจเรากำลังได้รับการดูแล สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ผู้หญิงหลายคนอาจไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ เพราะคิดว่าอยู่คนเดียวจะจัดไปเพื่ออะไร แต่ความจริงแล้วนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการรักตัวเองอย่างแท้จริง เราไม่ได้ทำเพื่อใคร เราทำเพื่อใจเราเอง เราทำเพื่อให้ทุกครั้งที่ก้าวเข้าบ้าน ร่างกายได้พัก และหัวใจได้ผ่อนคลาย และนี่คือความหมายลึกๆของคำว่า อยู่ลำพัง แต่ไม่โดดเดี่ยว การอยู่ลำพังไม่ใช่การขาด แต่เป็นการได้มีพื้นที่มากพอที่จะฟังเสียงข้างใน ได้อยู่กับความคิด ความรู้สึก และความฝันที่เป็นของเราอย่างแท้จริง บ้านจึงไม่ใช่ที่ว่างเปล่า แต่เป็นที่ที่เต็มไปด้วยชีวิต เต็มไปด้วยร่องรอยการดูแลตัวเอง บางครั้งเราก็ถูกสังคมกดดันว่า ถ้าไม่มีคู่ ชีวิตเราจะดูขาดจะดูไม่สมบูรณ์ แต่ในความเป็นจริง การจัดบ้านให้น่าอยู่คือการบอกกับโลกว่า ฉันไม่ได้รอใครมาทำให้ฉันมีความสุข ฉันทำให้ตัวเองมีความสุขได้ นี่แหละคือพลังของผู้หญิงโสด พลังที่เกิดจากการไม่รอคอย แต่ลงมือสร้างเอง สิ่งเล็กๆ อย่างการจัดบ้านทำให้เรารู้ว่าความสุขไม่จำเป็นต้องใหญ่โต มันอยู่ตรงการที่เราเดินเข้าไปในห้อง แล้วสูดหายใจลึกๆ ด้วยความรู้สึกว่า ที่นี่ปลอดภัยสำหรับฉัน ความสุขแบบนี้ไม่มีใครพรากไปจากเราได้เลย และเมื่อเราสามารถสร้างบ้านให้เป็นที่พักใจของเราเองได้ ต่อให้วันหนึ่งมีคนเข้ามา หรือวันหนึ่งเราเลือกจะใช้ชีวิตกับใครสักคน ความสุขก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขา เพราะรากฐานของมันอยู่ในใจเรา อยู่ในบ้านที่เราสร้างไว้ให้โอบกอดตัวเองแล้ว อยากให้คุณผู้หญิงที่กำลังฟังอยู่ตรงนี้ หยุดแล้วถามตัวเองเบาๆสักหนึ่งคำถามนะคะ ฉันให้คุณค่าอะไรกับตัวเองบ้าง หลายครั้งเรามักเผลอเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับคนอื่น เช่น มีคนรักหรือเปล่า คนอื่นมองเรายังไง หรือใครจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณค่าของเรามันไม่เคยอยู่ที่คนอื่นเลย มันอยู่ที่การที่เรากล้าหันมาดูแลตัวเอง มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้หัวใจของเราเอง การจัดบ้านให้น่าอยู่ คือหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุด ที่จะบอกกับใจว่า ฉันสำคัญกับตัวเองนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อดอกไม้สดมาวาง แจกันเล็กๆมุมหนึ่งในห้อง จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ หรือเปลี่ยนผ้าปูที่นอนที่นุ่มสบาย ทั้งหมดนี้คือการลงทุนลงแรงเพื่อใจคุณเอง มันเป็นการยืนยันว่า คุณคู่ควรกับความสุขในทุกๆวัน แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เพราะการอยู่ลำพังไม่ได้ทำให้คุณค่าลดลง ตรงกันข้าม มันคือพื้นที่ที่คุณจะได้เห็นว่า คุณก็เก่งพอที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นได้ คุณไม่ต้องรอใครมาเติมเต็ม คุณสามารถสร้างความเต็มอิ่มให้ใจได้ด้วยมือของคุณเอง ลองมองรอบๆบ้านของคุณตอนนี้สิคะ ถ้ามันยังรก หรือยังมีมุมที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือโอกาสให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นจากการจัดบ้านทีละนิด และทุกการจัดบ้านเล็กๆ ก็เป็นเหมือนการจัดใจใหม่ทีละก้าวด้วย จำไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมีใคร เพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีคุณค่า การที่คุณหายใจอยู่ตรงนี้ ดูแลตัวเองได้ ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง และเลือกทำให้บ้านเป็นที่พักใจ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดที่สุดแล้วว่า คุณมีคุณค่า และคุณคู่ควรกับความสุขเสมอ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณผู้หญิงที่กำลังฟังอยู่จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ การอยู่ลำพังไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเหงา หรือขาดอะไรไปเลย ตรงกันข้าม มันคือช่วงเวลาที่คุณได้พิสูจน์ว่าคุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้จริงๆ บ้านที่คุณอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่หรูหราหรือเรียบง่าย มันจะมีคุณค่าขึ้นมาทันที ถ้าคุณตั้งใจทำให้มันเป็นที่พักใจของคุณจริงๆ การจัดบ้านให้น่าอยู่ คือการจัดหัวใจให้ได้พัก การเติมรายละเอียดเล็กๆในบ้าน คือการเติมความรักให้กับตัวเอง อย่าลืมนะคะ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีใครอยู่ข้างๆ แต่มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณมอบอะไรให้กับใจของคุณเองบ้าง เมื่อบ้านเป็นที่ที่คุณกลับมาแล้วได้ยิ้ม ได้หายใจ ได้พักใจ ความสุขก็จะไม่เคยหายไปไหนเลย เพราะสุดท้ายแล้ว คุณคือที่พึ่งพิงที่สำคัญที่สุดของตัวเองเสมอ
ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับที่พักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสิน พื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และพื้นที่ที่เราเชื่อว่า แม้วันนี้คุณจะร้องไห้ พรุ่งนี้คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะกลับมานั่งข้างๆ คุณอีกครั้ง คอยพูดในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า คอยปลุกในวันที่คุณหมดแรง คอยกระชากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรทำร้าย ที่นี่ไม่ใช่แค่ช่องพอดแคสต์ แต่มันคือที่พักใจที่คุณคู่ควร และสุดท้าย ถ้าคุณพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้ง เราจะเดินไปพร้อมกัน ไม่ปล่อยให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกเด็ดขาด พร้อมสำหรับคลิปถัดไปไหม เพราะเราจะไม่หยุด จนกว่าคุณจะรักตัวเองได้มากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เรื่องราวที่จริงที่สุดในหัวใจ ที่พักใจ เจอกันตอนหน้าในพอดแคสต์ที่พักใจ